วาดรูปข้าหรือ ข้าชื่อประนอม เรียกชื่อข้าเฉยๆก็ได้
ข้าชื่อเชิด
พี่เชิด
ฉันไม่รู้ อะไรที่ฉันเป็น ที่มือมันเย็นเย็นและใจสั่น ฉันไม่รู้ทำไมเมื่อพบกัน มันก็กลายใจมันเต้นแรงไม่เหมือนเคยเวลาเธอสบตาฉันที่ไร ใจมันพองพองแทบจะล่องลอยไป นี่ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่าขอบฟ้าที่เคยสีเทาๆดูสดใสขึ้นทันใด ฉันไม่รู้เรียกว่ารักได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพียงแค่รู้ว่าเป็นไปเพราะเธอ
เสร็จแล้ว ข้ารักประนอม
นี่ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่าขอบฟ้าที่เคยสีเทาๆดูสดใสขึ้นทันใด
ข้าก็รักพี่
ฉันไม่รู้เรียกว่ารักได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพียงแค่รู้ว่าเป็นไปเพราะเธอ ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อะไรที่เคยดียิ่งดีกว่า แม้แต่
อย่าเพิ่งรีบไปเลยนะ อยู่กับข้าก่อน
พอแล้วพี่
ข้ารักเอ็งอ่ะ ข้าอยากอยู่กับเอ็งตลอดชีวิต อยู่กับข้าอีกสักประเดี๋ยวนะ
ข้าอยู่ไม่ได้ ถ้าข้ากลับช้า พ่อต้องรู้แน่ว่าข้ามาหาพี่
เห็นเป็นไฟแวบ